ในฐานะมนุษย์ ความยิ่งใหญ่ของเราไม่ได้อยู่ที่การสามารถสร้างโลกขึ้นมาใหม่ได้ แต่เป็นการที่เราสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ต่างหาก สอง การคิดกลายเป็นโรคไปแล้ว โรคเกิดขึ้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่สมดุล ตัวอย่างเช่น ไม่มีอะไรผิดปกติหากเซลล์แบ่งตัวและเพิ่มจำนวนในร่างกาย แต่เมื่อกระบวนการนี้ดำเนินต่อไปโดยไม่คำนึงถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เซลล์กลับเพิ่มจำนวนและเราก็เจ็บป่วย สาม ประการหนึ่งในการทำให้ผู้อื่นชอบคุณ คือการฝึกสร้างอัตตาให้กับผู้อื่น อัตตาซึ่งเป็นแก่นแท้ของบุคลิกภาพของเรา สี่ คุณไม่สามารถมีสิ่งดีได้หากไม่มีสิ่งไม่ดี ฉะนั้นในภาวะที่ยังไม่ได้ตรัสรู้และยังไม่ได้ระบุจิต สิ่งที่บางครั้งเรียกว่าความสุข แท้จริงแล้วคือความสุขที่เกิดขึ้นชั่วระยะเวลาสั้นๆ ของวัฏจักรความเจ็บปวด พลาดความสุขที่สลับกันไปมาอย่างต่อเนื่อง ห้า การอธิษฐานเพื่อเข้าถึงพระเจ้า ซึ่งเราไม่มีประสบการณ์โดยตรง อาจเป็นภาพลวงตา ความคิดและคำอธิษฐานสามารถเปิดใจคนได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจสร้างภาพหลอนได้ เมื่อภาพหลอนเริ่มโตขึ้น มันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หก ไม่มีใครมีอำนาจที่จะปรับปรุงตัวผู้อื่นได้ แต่หากคุณชอบผู้อื่นในแบบที่เขาเป็น คุณก็จะให้อำนาจแก่เขาในการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง เจ็ด เฉพาะบุคคลที่เรียนรู้ที่จะชอบตัวเองเท่านั้น ที่สามารถเป็นผู้ใจกว้างและเป็นมิตรกับผู้อื่นได้ แปด กุญแจสำคัญของความสำเร็จ คือการมุ่งเน้นจิตสำนึกของเราไปที่สิ่งที่เราปรารถนา ไม่ใช่สิ่งที่เรากลัว เก้า ความสำเร็จไม่ได้หมายถึงการทำมากขึ้น แต่เป็นการทำสิ่งที่สำคัญที่สุด สิบ ชีวิตของคุณไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง และคุณเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร สิบเอ็ด นักปรัชญา สิ่งเดียวที่คุณทำได้เกี่ยวกับชีวิตของคุณ คือเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดที่คุณเชื่อ ในทางกลับกัน คนอื่นมีความคิดเห็นอย่างไรต่อทางเลือกนั้น นั่นเป็นหน้าที่ของคนอื่น และไม่ใช่เรื่องที่คุณจะทำอะไรได้ สิบสอง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันใช่ไหม นักปรัชญา ถูกต้องแล้ว แค่ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ต้องแข่งขันกับใครก็เพียงพอแล้ว และแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สิบสาม นักปรัชญา เมื่อเราพยายามเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรา เราต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการทดสอบ ความวิตกกังวลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง และความผิดหวังที่เกิดจากการไม่เปลี่ยนแปลง สิบสี่ แทนที่จะรอให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลง หรือรอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลง คุณควรก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองก่อน สิบห้า อย่าใช้ชีวิตเพื่อสนองความคาดหวังของคนอื่น สิบหก สามารถนำม้าไปที่น้ำได้ แต่คุณไม่สามารถบังคับให้ม้าดื่มน้ำได้ โปรดคิดว่าการให้คำปรึกษาและความช่วยเหลืออื่นๆที่ให้กับบุคคลอื่นๆ ในจิตวิทยาของแอดเลอร์นั้นมีจุดยืนแบบนั้น การบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในขณะที่เพิกเฉยต่อเจตนาของบุคคลนั้น จะนำไปสู่ปฏิกิริยาที่รุนแรงเท่านั้น สิบเจ็ด เปลี่ยนแปลงเพื่อคุณไม่ใช่เพื่อพวกเขา ผู้คนรู้สึกวิตกกังวลและไม่มั่นคง เพราะพวกเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงเพื่อให้เข้ากับสังคม ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเพียงใด คนอื่นก็ยังคงมีความคิดเช่นเดียวกัน จงเปลี่ยนเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่เพราะคนอื่นบอกให้คุณทำ สิบแปด ชีวิตคือการทดสอบ ฉันให้คำจำกัดความของความยืดหยุ่นว่าเป็นความสามารถในการก้าวไปข้างหน้าผ่านอุปสรรคและความล้มเหลว สังเกตว่าฉันใช้คำว่าก้าวไปข้างหน้า แทนคำว่าก้าวกลับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม คุณจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมเหมือนเมื่อก่อนได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และนั่นไม่ควรเป็นเป้าหมายของคุณ ความยืดหยุ่นคือความสามารถในการยอมรับความท้าทายใด ๆ ที่คุณกำลังเผชิญ ไตร่ตรอง เรียนรู้จากมัน และใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อเติบโตเป็นตัวตนที่ดีขึ้นของตัวเอง ให้พวกคุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามไว้เจอกันในตอนต่อไป